อันนี้เอาโจทย์ของเด็กป .1 มาถามคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ อันนี้ถามออกอากาศเลยช่วยกันคิดนิดนึงเพราะว่าคุณแม่ค่อนข้างงงกับโจทย์นี้นะครับ โจทย์ไม่ได้ซับซ้อน แต่คำตอบเนี่ยมันจะอธิบายยังไงดีอ่ะผมขอเริ่มต้นที่โจทย์ก่อนแล้วกัน โจทย์มีอยู่ว่า เป้เก็บมะนาวที่สวนไปฝากป้องอยู่บ่อยๆ ส่วนป้องเนี่ยก็จะเอาขนมที่แม่ทำไปฝากเป้ ทำให้ทั้งสองครอบครัวสนิทกัน ข้อใดเป็นข้อคิดที่ได้จากโจทย์ข้อนี้ 1 เป็นเรื่องของวินัย 2 เป็นเรื่องของน้ำใจ 3 เป็นเรื่องของประหยัดอ่ะคุณผู้ชมครับ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบอะไร
ให้ของกันไปให้ของกันมา
เออ
เป็นมีฝึกวินัยไหมหรือเป็นเรื่องของน้ำใจที่มีให้กัน
ไม่ยากนะมีน้ำใจอะ
หรือประหยัดเนี่ย เธอเอามะนาวไปเธอจะได้ไม่ต้องซื้อ ส่วนนี้เธอเอาขนมไปก็จะได้ไม่ต้องซื้อประหยัดไหมดูแล้วมันเข้าค้าวอะไรมากที่สุด
ค่ะ
วินัยเหรอวินัยตัดทิ้งเลย
วินัย
วินัยไม่ถูกคิดว่าไม่ถูกแน่ๆมันก็จะเหลือแค่เป็นเรื่องน้ำใจนี่น้ำใจ
นั่นสิ น้ำใจให้เพื่อนอ่ะ
แบ่งปันกัน ถูกไหมหรือว่าประหยัดก็ นี่ตอบอะไรนะ
ตอบน้ำใจ
ตอบน้ำใจอันนี้ก็ตอบน้ำใจคุณผู้ชมครับ ลูกของคุณแม่ก็ตอบน้ำใจแต่คุณครูบอก ผิ
อ้าว
ดเลยเนี่ย
แล้ว
แล้วก็ต้องอธิบายคือคุณแม่ก็งงว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยคำตอบเนี่ยมันคืออะไรเพราะอันนี้มันไม่ได้โจทย์ซับซ้อน
มันยังไงอะ ตอบอะไร ค่ะ
ใช้แบบสามัญสำนึกคิดอะ common sense นะคุณผู้ชมมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นได้นะครับคุณผู้ชมคุณแม่ก็เลยถามไปที่คุณครูว่ายังไงคือคุณครูเนี่ยไม่ใช่คุณครูที่สอนนะแต่ว่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
อืม
คุณครูก็ตอบว่ามันคือข้อ2นะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่ก็อธิบาย บอกว่าไม่ใช่ ผลตรวจ ที่ออกมาคือมันคือการประหยัดคุณผู้ชมครับ
ข้อ3เนี่ยนะ
คือมันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการประหยัดมันต้องคิดวิเคราะห์ด้วยวิเคราะห์สังเคราะห์อันนี้งงแล้วเนี่ยอ่านแล้วก็งงเองคุณผู้ชมว่ามันเราจะไปถึงประหยัดได้ยังไงนะครับมีคนเข้าไปแสดงความเห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับบอกว่า อธิบายกับคนที่มาแสดงความเห็นก็ได้งงเหมือนกันส่วนตัวมองว่าเรื่องเป็นเรื่องประหยัดไม่ได้แสดงหรือเด่นชัดเท่าเรื่องความมีน้ำใจอ่านหนึ่งอันนี้ให้น้ำใจ 99.9% น่าจะตอบเรื่องของมีน้ำใจนะคุณผู้ชมทีนี้หรือว่าใครจะมีการวิเคราะห์ไปทางไหนได้อีกบ้างประหยัดก็ไม่ผิดเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อมะนาวอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อขนม
ต้องคิดซับซ้อนขนาดนั้น
เอาจริง
ข้ามสเต็ปไปเลยเหรอ
ถ้าถามถ้าเป็นโจทย์แบบนี้ ให้อธิบายดีกว่าอย่ามีถูกผิด ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นเรื่องมีน้ำใจเพราะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องประหยัดเพราะอย่างเงี้ยไปเปิดเอาไว้ให้แสดงความเห็นว่าเด็กมองว่าเป็นเรื่องน้ำใจ
อืมค่ะ
1 2 3 4 เหตุผล
อืม ค่ะ
มองว่าเป็นเรื่องประหยัดอย่างเนี้ยคนที่มาแสดงความเห็นก็อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องซื้อมะนาวอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ต้องซื้อขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องของวินัยเพราะอะไร
เออ
ไม่รู้อันเนี้ยคือมันกลายเป็นว่าพอมันขัดกับความรู้สึกของหลายๆคนที่ตอบว่าเด็กตอบมีน้ำใจก็ถูกแล้วแต่คุณครูที่เป็นคนตั้งโจทย์วิชานี้บอกว่าผิดไง จะเอาไงอะทีเนี้ย
สรุปมันเป็นเพราะน้ำใจหรือประหยัดต้องไปถามป้องกับเป้ในโจทย์ ว่าหนูอะเอาที่เอาไปให้เพื่อนเนี่ยเพราะอะไรหนูอยากประหยัดตังค์หรือว่าไง
บังเอิญว่ามันเป็นโจทย์ที่ไม่มีตัวตน
<laughs> ถามได้ไหมป้องกับเป้ มีคุณผู้ชมเนี่ยแสดงความเห็นค่ะคุณแม่พิษบอกว่าตอบข้อ3เนี่ย
ทำไมครับคุณแม่
นั่นสิให้คุณแม่พิษนะ
แม่ตอบประหยัดเหรอ
อธิบายเพิ่มเติมหน่อย
อ่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้มีคำตอบอธิบายนะคะจากทางด้านของศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับคือจากคณะครุศาสตร์ที่จุฬานะคะคุณผู้ชมบอกแบบนี้เห็นว่าข้อนี้เนี่ยควรตอบข้อ2เหมือนพวกเราส่วนใหญ่บอกว่าต้องตอบว่ามีน้ำใจมากกว่านะคะก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่เด็กเขาน่าจะคิดแล้วก็แสดงออกต่อวัฒนธรรมไทยคือการมีน้ำใจนี่แหละแต่ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นว่าพอตอบข้อ3แบบนี้ครูก็จะต้องเรียกเด็กเรียกผู้ปกครองมาอธิบายถึงเหตุและผลว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ
ครับ คือ อาจจะพูดยังไงดีอะคือมันเป็นคำถามที่ไม่ได้ยากในความรู้สึกเนาะแต่ถ้าเกิดคุณครูเนี่ยอยากให้ตอบหรือคิดแบบคุณครูอันนี้ต้องอธิบายให้ได้
ค่ะ คุณผู้ชมบอกมีถูกทุกข้อไหม
ไม่มี
งองูถูกทุกข้อ
ถ้ามีถูกทุกข้อก็ผิดอยู่ดีเพราะว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับวินัย <laughs> อ้าวไม่รู้อันนี้แต่ถ้าเป็นผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่มีถูกผิดลองฟังความเห็นของเด็กน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ